ว้าย โชคดีจังเลย น้องกวักของเราคลอดแล้ว ออกลูกแล้ว เอ้ย น้องกวัก น้องแมวเราคลอดแล้ว มีลูกแล้วใช่ไหม เอากินนมแล้ว น้องกวักเราคลอดแล้ว ออกน้องแล้ว เมียวเมียว อ้าย เมียวเมียว เห็นไหมคะ เพื่อนๆ น่ารักมากเลย ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ โทษทีนะ ไม่ได้ 2 วันนะ คลอดแล้ว ออกแล้ว ประมาณ 1 อาทิตย์ น้องแมวเรา น้องกวัก น้องกวัก น้องกวักมีลูกแล้ว เอ้ย ใครมีลูกแล้วเนี่ย น้องกวักเหรอ ดูหน้าก่อนสิ ดูหน้าสิ ดูหน้าสิ ตัวแค่นี้มีลูกแล้ว ตัวแค่นี้มีลูกแล้วสามตัว ออกน้องแล้ว กินนมแม่แล้ว ตัวแค่นี้ออกน้องแล้วเนาะ น้องกวัก จะเลี้ยงลูกได้ไหมเนี่ย จะเลี้ยงลูกเป็นไหมเนี่ย หืม ไม่ใช่คลอดแล้วทิ้งนะ ไม่ใช่คลอดแล้วทิ้ง ต้องเลี้ยงลูกให้ดี เลี้ยงลูกให้ดีนะ กวักนะ โอ้ย ไหนดูซิ แม่ดูซิ เอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว สามตัว คอกแรกสามตัว เลี้ยงไว้หมดเลย ไม่ให้ใครจักคน อ้าย กินนม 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 <laughs> ดูกินนม กินนม กินนม น่ารักมากเลย คลอดลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว น้องกวักเรา น้องกวัก ตัวแค่นี้มีลูกแล้ว ตัวแค่นี้มีลูกแล้ว จะเป็นเหรอเนี่ย มาดูสิ มาดูหน้าดูตาดิ หน้าเหมือนใคร เหมือน อ่ะ ตัวดำ อันนี้ตัวดำ ตัวดำ อ้าย กินนม กินนม อ้าย กินนม กินนม แล้วตัวเนี้ย สามตัว สามตัว ตัวดำทั้งนั้นเลย เหมือนพ่อทั้งนั้นเลย ไม่เหมือนแม่เลย น้องกวัก น้องกวักคลอดลูกออกน้องแล้ว น้องกวักออกน้องแล้ว ออกน้องได้อาทิตย์หนึ่ง เลี้ยงลูกให้ดีนะ อย่าคาบลูกไปไหนนะ ไม่คาบลูกไปไหนนะ เดี๋ยวลูกจะตาย ต้องให้อยู่บ้านนี่แหละ ไม่ซ่อน ไม่เอาไปไหน เลี้ยงลูกให้ดีนะ กวักนะ เข้าใจไหมที่แม่พูดเนี่ย เข้าใจไหม หนูเข้าใจไหม เข้าใจใช่ไหม เลี้ยงลูกให้ดี ไม่เอาลูกไปซ่อนที่ไหนนะ เลี้ยงลูกให้ดี กินนมแล้วเห็นไหมเนี่ย กวักเลี้ยงลูกได้ไหม ตัวแค่นี้มีลูกแล้ว โอ้ย ตัวแค่นี้มีลูกแล้ว น้องกวัก น้องกวัก แมวที่บ้านนะคะเพื่อนๆ เนาะ ออกน้องแล้ว คลอดน้องแล้ว ตัวสีดำหมดเลย สีดำหมดเลย กิ้วกิ้วกิ้ว ไหนมาดูหน้าตาก่อน โอ้ อันนี้เหมือนแม่ เหมือนแม่หนึ่งตัวละ อ่ะ ตัวนี้เหมือนใคร เอาออกลายๆ เหมือนกันนะ เหมือนแม่ เอาเหมือนแม่ เอาตัวนี้เหมือนใคร ตัวนี้เหมือนพ่อ โอ้ เหมือนแม่สองตัว เหมือนพ่อหนึ่งตัว น้องกวัก น้องกวัก เอ้ย รักลูก รักลูก รักลูกนะ รักลูกนะ น้องกวักนะ รักลูก รักลูก อ่ะ ดูสิ รักลูก รักลูก รักลูกนะ เห็นไหมเนี่ย รักลูกนะ เอากอดหน่อย กอดหน่อย กอดลูกหน่อยสิ นี่ กอดลูก กอดลูก กอดลูกนี่ กอดนี่ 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 กอดลูก กอดลูก นะ อ้าว อุ้ย น่ารักมากๆ เลย ว้าย หาว ว้าย หาวแล้ว <laughs> เสือน้อย เสือน้อยน่ารัก เห็นไหม อยู่กับแม่น่ารักมากเลย มีความสุขนะคะเพื่อนๆ เนาะ อยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะ อยู่กับหมากับแมว เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆ เลยนะคะ นะ ลองหามาเลี้ยงจะช่วยเราผ่อนคลายความเครียดได้ด้วยนะคะ เนาะ ขอเอามาฝากเพื่อนๆ นะคะ สำหรับเพื่อนๆ ที่รักสัตว์เลี้ยงนะคะ รักหมารักแมวนะคะ สัตว์ทุกตัวก็รักชีวิตนะคะ แล้วรู้ด้วยว่าใครเป็นเจ้าของ ใครรักเขานะคะเนาะ นะ แล้วก็ต้องเลี้ยงเขาแล้วก็ต้องดูแลให้ดีนะคะเพื่อนๆ ให้ความรักเขา ให้ความอบอุ่นเขานะคะ นะ โชคดีนะคะ น้องกวักออกลูกมาสามตัว พี่กันตรีก็จะเลี้ยงไว้หมดเลย เลี้ยงไว้หมดเลย น้องกวัก น้องกวัก น้องกวักเราเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ให้โตอีกสักนิดนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เพื่อนๆ ดูเนาะ จะพามาชมน้องแมวเรา น้องแมวของเรา